ไหนไข่ดัก XO โอ้ ไข่ดัก XO ให้อีแม่นะ ไข่ดัก XO ให้อีแม่ โอ้ XO เนอะ XO ให้อีแม่เออ อีกทีได้ไหม อีกทีได้ไหม XO XO อีกทีสิ เร็ว อีกทีนึง XO ก่อน มา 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 จุ๊บหน่อย จุ๊บกัน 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 โอ้ย หนม หอมแม่หน่อย มา โอ้ XO ไงจังเลย เอามา มา มา ให้อ้อนแป๊บนึง ให้อ้อนแป๊บนึง เออ ดูมอง ดูมอง XO อะ XO เออ อ้อนแม่ อยากอ้อนแม่เหรอ <laughs> พอใจยัง พอใจยัง โอ้ หยาบ หยาบ โอ้ พริ้มเลย พริ้มเลย คราวนี้พริ้มเลย ฮะ เดี๋ยวอีแม่ไปอาบน้ำก่อนนะ ค่อยมาเล่นกันนะ ฮะ โอ้ นอน มาจุ๊บที จุ๊บทีก่อน จุ๊บทีก่อนแล้ว ว่าทำตาปือๆ พิมพ์ พิมพ์ ดูสายตาปือๆ <laughs> เอาไปเข้ากรงนะ แม่ต้องไปอาบน้ำนะ ไป เหม็งๆ นะ ไปเข้ากรง โอ้ เดี๋ยวค่อย XO ก็ได้ เข้ากรงดีๆ ก่อน XO งี้ XO งี้ อย่ามอง โอ้ ยักแม่ โอ้ กัดหูแม่อีกแล้ว โอ้ จุ๊บกัน <laughs> โอเคนะ XO โอ้ ทำไมมี XO ครึ่งๆ กลางๆ ด้วย อ่ะ นอน นอน อ่ะ นอนไหน ผ้าแม่ปู เอ้า ดูมันนอน จ้า จ้ะ พี่จ้ะ เอาที่สบายใจจ้ะ